สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนมาครับ มากินอะไร เนี่ย ราดหน้า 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 ราดหน้าพิเศษไง วันนี้ราดหน้าเส้นกรอบ เส้นกรอบ อืม ถามว่าใช้เส้นอะไร อืม ใช้เส้นใหญ่ นะครับ ปรุงน้ำมาเรียบร้อย น้ำเหนียวเหนียว ปรุงน้ำมาเรียบร้อยครับ อืม แล้วก็ อืม ใส่หมูยอ นะครับ โรยด้วย นี่ ต้นหอม บีบมะนาวลงไป กินหมดไหม คนเปรี้ยว บีบมะนาวลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาล <laughs> หืม น้ำตาลไม่ต้องเยอะ <laughs> เผ็ดเปรี้ยวหวาน น้ำตาลไม่ต้องเยอะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ตามด้วยพริก อืม ไม่ต้องเผ็ดมากร้อนท้องเนาะ นี่ แล้วนี่ น้ำปลาลงไป จั๊วๆ ใครยังไม่ได้กินข้าวมาครับ ตามด้วยพริกไทยนิดหนึ่ง อืม แล้วคน ข้างล่างเป็นเส้นกรอบนะครับ ใครเคยกินมั้ง อืม ใครเคยกินแบบนี้ครับ ใครเคยกินแบบนี้ น้ำพอไหม น้ำไม่พอ ลวกไป อืม น้ำเราเองครับ <laughs> ทำเองครับ ทำเอง นะครับ เส้นมันทอดยังไงนะครับ บางคนก็บอก อืม ราดหน้าเส้นกรอบครับ อร่อย ไปลองทำกินดูที่บ้านนะครับ อืม เส้นเขาจะเหมือนเส้นโรตีแหละ เออ จะเหมือนแผ่นโรตีแหละ แต่ทำทอดยังไงให้มันกรอบ ราดหน้าเส้นกรอบ นะครับ ปกติเราก็จะกินราดหน้าทำเส้นธรรมดาเนาะ เส้นหมี่ เส้นหมี่ผัด ผัดกับน้ำมัน เส้นใหญ่ผัดกับน้ำมัน แล้วก็มีราดหน้าหมี่กรอบใช่ไหม แต่อันนี้เส้นใหญ่ทอดกรอบ หลายคนก็จะถามว่าทอดยังไง มีเคล็ดลับอยู่ นะครับ มีเคล็ดลับอยู่ ทอดยังไงให้เส้นเป็นแบบนี้ คำใหญ่ คำใหญ่ เดี๋ยวเข้าไม่หมด น้ำราดหน้าก็ปรุงไม่ยากครับ ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วล่ะ นะครับ ทอดยังไงให้มันกรอบนะครับ ไม่รู้ทักแชทมานะครับ คอมเมนต์มาครับ ราดน้ำไปแล้วก็ยังกรอบอยู่ หืม ใช้คะน้ากับกวางตุ้งนะครับ ใส่ไข่หนึ่งลูก ใส่ไปที่น้ำเขานะ หลายคนก็จะถามว่า ใส่ทำไม เพิ่มความนัว ร้อน อยู่ในสวนเหมือนเดิมครับ อยู่ในสวนเหมือนเดิม ก็รถวิ่งไปผ่านไปผ่านมาเนาะ หน้าบ้าน เพราะสถานที่มันอยู่ติดหน้าบ้าน เราไม่มีห้อง ทำขายได้นะครับ เป็นราดหน้าหมี่กรอบ หมี่เหลืองกรอบหมี่ขาวกรอบ แล้วก็เส้นใหญ่กรอบ แต่บรรดาทุกเส้นอะ เส้นใหญ่มันจะทอดยาก ถามว่าทำไมทอดยาก มันเป็นเส้นเปียก ไม่รู้เทคนิคทอดไม่ได้ อากาศร้อน เหมือนฝนจะตกเมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ทีแรกคิดว่าตกนิดเดียว ลงมาเปียกอยู่ อืม ร้อน นะครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลองไปทำกินกันดูเองนะครับ ทอดเส้นยังไง อืม เส้นไม่เยอะครับ แต่พอทอดเข้ามาแล้วมันเยอะ เส้นนิดเดียว นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ